นายวุฒิศักดิ์ สิงหเดโช นายอำเภอบางละมุงได้เป็นประธานเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ พันตำรวจเอกธนาวุฒิ จงจิระ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา นายรณกิจ เอกสิงห์ รองนายกเมืองพัทยา นายสมพล จิตติเรืองเกียรติ สาธารณสุขอำเภอบางละมุง นายจิรวัฒน์ ปลุกใจประธานชุมชนชุมสายและตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกธนาวุฒิ จงจิระ รักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้กล่าว โครงการนี้เป็นโครงการและเป็นวาระแห่งชาติในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้พิจารณาคัดเลือกชุมชนชุมสายเข้าร่วมโครงการในการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ เนื่องด้วยชุมชนชุมสายเป็นชุมชนที่ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติดที่ส่งผลกระทบร้ายแรงเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน จึงได้ลงพื้นที่เอ็กซเรย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการบำบัดตามหลัก ซี บี ที เอ็กซ์ ค้นหาปัญหาแก้ไขปัญหาติดตามช่วยเหลือเยี่ยมบ้าน สร้างกฎชุมชนฟื้นฟูสังคมดำรงความเข้มแข็ง เฝ้าระวังและติดตามประเมินผลตลอดระยะเวลา สาม เดือนค่ะ
เป็นภาพที่สวยงามมากครับ ท่าน แก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนชุมสายครับต่อไปเนี่ยเจ้าของบ้านเลยฮะท่านที่ ลำดับต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่าน อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ นะครับขอเชิญครับเชิญถ่ายภาพร่วมครับยืนอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะหันหันหน้ามาตรงนี้มายืนมายืนครับยืน เว้นระยะห่างเหมือนกันนะ อ่า ห่างนิดนึงห่างนิดนึงนะครับพูดคุยกับพี่น้อง ในชุมชนนะครับตอนนี้เราก็เดินไปแล้วสามสี่ชุมไม่มีผลอะไรต่อความเป็นอยู่ของท่านเลยยิ่งจะมีความปลอดภัยมากขึ้นที่ตำรวจลงฝ่ายยุ่งเหยิงที่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผิดที่เราไม่กล้าบอกก็มาหยอดให้ข้อมูลกับพวกเราได้นะครับ ถ่ายภาพโชว์ให้ท่านรองนายกให้ท่าน